อยู่กันในแบบฝึกหัดทบทวนคณิตศาสตร์ป หก หน้าที่ แปด นะคะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการหารเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ เรามาดูกันในข้อที่หนึ่งเลยค่ะ หนึ่งเศษสี่ส่วนสิบ หารด้วยสามเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ในที่นี้เราก็จะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ หนึ่งเศษสี่ส่วนสิบนะคะ เราก็จะเปลี่ยนได้โดยนำตัวส่วนไปคูณจำนวนนับข้างหน้านะคะ แล้วก็บวกกับเศษก็จะเป็นตัวเศษของเศษเกินนั้นนะคะ สิบคูณหนึ่งได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่ เพราะฉะนั้นเศษเกินของหนึ่งเศษสี่ส่วนสิบก็คือเศษสิบสี่ส่วนสิบนั่นเองค่ะ สามเศษหนึ่งส่วนสอง เศษเกินนะคะ หาได้จากนำสองคูณสามค่ะ ได้หก บวกทดอีกหนึ่งได้เจ็ด ได้เป็นเศษเจ็ดส่วนสองค่ะ จากนั้นเราก็ดำเนินการหารเศษส่วนตามปกติค่ะ โดยตัวตั้งคงเดิมค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกลับเศษเป็นส่วนค่ะ เศษเจ็ดส่วนสองกลับเป็นเศษสองส่วนเจ็ดนั่นเองค่ะ จากนั้นก็เขียนให้อยู่ในรูปเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะ แล้วเราก็มาดูว่าคู่ไหนตัดทอนได้นะคะ ในที่นี้ก็จะมีคู่ของ สิบสี่ กับ เจ็ด ค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ แล้วก็คู่ของ สอง กับ สิบ ค่ะ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ เราก็จะได้คำตอบนะคะ ก็คือเศษสองส่วนห้านั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูต่อกันในข้อที่สองค่ะ สามเศษหนึ่งส่วนแปด หารด้วยสองเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ เราก็จะเปลี่ยนจำนวนคละให้ไปเป็นเศษเกินก่อนนะคะ สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ บวกทดหนึ่งได้ยี่สิบ บวกเศษอีกหนึ่งได้ยี่สิบห้านะคะ ได้เป็นเศษเกินคือเศษยี่สิบห้าส่วนแปด ต่อไปสองเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ เปลี่ยนให้เป็นเศษเกินค่ะ สองคูณสองได้สี่ บวกทดอีกหนึ่ง บวกเศษอีกหนึ่งได้ห้านะคะ ได้เป็นเศษห้าส่วนสองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการหารเศษส่วนตามปกติค่ะ โดยตัวตั้งค่ะ คือเศษยี่สิบห้าส่วนแปดคงเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกับเศษเป็นส่วน เศษห้าส่วนสองกลับเป็นเศษสองส่วนห้าค่ะ จากนั้นเขียนให้อยู่ในรูปเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนค่ะ ได้เป็นเศษยี่สิบห้าคูณสองส่วนแปดคูณห้าค่ะ และเราก็ดูว่าคู่ไหนสามารถตัดทอนได้นะคะ ในที่นี้เราก็เลือกเป็นคู่ของสองกับแปดโดยใช้แม่สอง สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด และเลือกเป็นคู่ของห้ากับยี่สิบห้าโดยใช้แม่ห้าค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบห้า เหลือเป็นเศษห้าส่วนสี่ค่ะ แต่เนื่องจากเป็นเศษเกิน เราจะเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละค่ะ โดยการนำตัวเศษเป็นตัวตั้งแล้วหารด้วยตัวส่วนค่ะ ก็จะได้เป็นจำนวนคละคือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองค่ะ ตอบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ต่อไปไปดูต่อกันในข้อที่สามค่ะ ห้าเศษสามส่วนสี่หารด้วยเศษห้าส่วนแปดค่ะ เราก็จะเปลี่ยนห้าเศษสามส่วนสี่ให้อยู่ในรูปของเศษเกินค่ะ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ได้เป็นเศษยี่สิบสามส่วนสี่ หารด้วยเศษห้าส่วนแปดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ดำเนินการคูณเศษส่วนค่ะ โดยการคูณเศษส่วนนั้นนะคะ ตัวตั้งจะคงเดิมค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกับเศษเป็นส่วนค่ะ ก็จะได้เป็นเศษยี่สิบสามส่วนสี่คูณเศษแปดส่วนห้าค่ะ จากนั้นก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะ จะได้เป็นเศษยี่สิบสามส่วนคูณแปดส่วนด้วยสี่คูณห้าค่ะ แต่เราก็ดูว่าคู่ไหนตัดทอนได้ ในที่นี้ก็จะเป็นคู่ของสี่กับแปดโดยใช้แม่สี่ค่ะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปดค่ะ ทีนี้เราก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ ก็จะได้ยี่สิบสามคูณสองได้สี่สิบหกส่วนห้า จะสังเกตว่าเป็นเศษเกินนะคะ เราก็จะทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละค่ะ โดยการนำสี่สิบหกตั้งแล้วหารด้วยห้า จะได้จำนวนคละคือเก้าเศษหนึ่งส่วนห้านั่นเองค่ะ ไปกันต่อในข้อที่สี่ค่ะ สามเศษหกส่วนเจ็ดหารด้วยเศษเก้าส่วนสิบสี่ค่ะ ทำสามเศษหกส่วนเจ็ดให้เป็นเศษเกินค่ะ โดยการนำเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด บวกเศษอีกหก ได้ยี่สิบเจ็ดค่ะ ก็จะได้เป็นเศษยี่สิบเจ็ดส่วนเจ็ดหารด้วยเศษเก้าส่วนสิบสี่ค่ะ จากนั้นดำเนินการหารเศษส่วนโดยตัวตั้งคงเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็จะได้เป็นเศษยี่สิบเจ็ดส่วนเจ็ดคูณเศษสิบสี่ส่วนเก้าค่ะ จากนั้นเขียนให้อยู่ในรูปเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน จะได้เป็นเศษยี่สิบเจ็ดคูณสิบสี่ส่วนด้วยเจ็ดคูณเก้านั่นเองค่ะ ดูว่าคู่ไหนตัดทอนได้แล้วเราก็ตัดทอนกันได้เลยค่ะ นำเจ็ดกับสิบสี่ตัดทอนกันโดยใช้แม่เจ็ดค่ะ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ จากนั้นก็เลือกเป็นคู่ของเก้ากับยี่สิบเจ็ดโดยใช้แม่เก้า เก้าหนึ่งเก้า เก้าสามยี่สิบเจ็ด ตัวเศษเหลือสามคูณสองได้หก ตัวส่วนหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ได้เศษหกส่วนหนึ่งหรือหกนั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูกันในข้อที่ห้าเลยค่ะ แปดเศษหนึ่งส่วนหกหารด้วยสองเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ ทำจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกิน หก แปด สี่สิบแปด บวกเศษอีกหนึ่งได้สี่สิบเก้า ได้เป็นเศษสี่สิบเก้าส่วนหก ต่อไปสองเศษหนึ่งส่วนสาม ทำให้เป็นเศษเกินค่ะ สองคูณสามได้หก บวกทดอีกหนึ่งได้เจ็ด ได้เศษเจ็ดส่วนสามค่ะ ตัวเศษ ในการหารเศษส่วนนะคะ ตัวตั้งจะคงเดิมค่ะ คือเศษสี่สิบเก้าส่วนหก เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกลับเศษเป็นส่วนค่ะ จากเจ็ดส่วนสามกลับเป็นสามส่วนเจ็ดค่ะ จากนั้นเขียนให้อยู่ในรูปเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนค่ะ ได้สี่สิบเก้าคูณสาม ส่วนด้วยหกคูณเจ็ดค่ะ เราดูว่าคู่ไหนตัดทอนได้ ในที่นี้เลือกเป็นคู่ของสามกับหก โดยใช้แม่สามค่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก ต่อไปเป็นคู่ของเจ็ดกับสี่สิบเก้า โดยใช้แม่เจ็ดค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด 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 สี่สิบเก้า เราก็จะเหลือตัวเศษคือเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดค่ะ ตัวส่วนเหลือสองคูณหนึ่งได้สอง คูณแล้วเป็นเศษเกินนะคะ เราก็จะเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ โดยการนำตัวเศษเป็นตัวตั้ง แล้วหารด้วยตัวส่วนค่ะ ก็จะได้เป็นจำนวนคละคือสามเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ สิบเศษเก้าส่วนเก้าหารด้วยเก้าค่ะ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินค่ะ สิบคูณเก้าได้เก้าสิบ เก้าสิบบวกเก้าได้เก้าสิบเก้าค่ะ ได้เศษเก้าสิบเก้าส่วนเก้าค่ะ หารด้วยเก้าส่วนหนึ่ง เก้าสิบเก้าส่วนเก้าคงเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ เศษเก้าส่วนหนึ่งกลับเป็นเศษหนึ่งส่วนเก้านะคะ เขียนให้อยู่ในรูปเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะ ได้เก้าสิบเก้าคูณหนึ่งส่วนด้วยเก้าคูณเก้าค่ะ ตัดทอนค่ะ คู่ของเก้ากับเก้าสิบเก้า โดยใช้แม่เก้านะคะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สิบเอ็ด เป็นเก้าสิบเก้า เราก็จะเหลือ สิบเอ็ดคูณหนึ่งได้สิบเอ็ดค่ะ เก้าคูณหนึ่งได้เก้า เหลือเป็นเศษสิบเอ็ดส่วนเก้านะคะ ทำให้เป็นจำนวนคละโดยการนำสิบเอ็ดเป็นตัวตั้งและนำเก้าไปหารค่ะ ได้จำนวนคละคือหนึ่งเศษสองส่วนเก้านั่นเองค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วนะคะในแบบฝึกหัดหน้าแปด เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ